พร้อมกับคำเฉลยนะฮะคนอะไรชอบคุยกับปลาคำตอบคือคนสวยนั่นเองครับอั้มพัชราภา
อือฮึ เพราะเธอคนนั้นคืออั้มพัชราภาถูกต้อง
<laughs> นอกจากสวยแล้วยังอ่อนโยนอีกคลิปมาฮะ
อืม นะไปดูคลิปกัน เห็นไหมน่ารัก
นี่ไงตอนแรกที่ได้ดูคลิปนี้เราก็นึกว่าอั้มพัชราภาเนี่ยเขากำลังคุยกับใครพูดดูไปเรื่อยๆถึงบางอ้อจ้าเธอคุยกับปลาในบ่อ
จิตใจดี อืม เออ
คือเจ้าตัวเนี่ยก็เรียกปลานะฮะลิชชี่ลิชชี่มานี่มานี่
น้องลิชชี่นี่คือปลาที่พี่อ้ำเขาเลี้ยงอยู่นะคะ
ถูกต้องคือบ้านที่ปลาที่บ้านของพี่อ้ำเนี่ยเลี้ยงอยู่ในบ่อเนี่ยก็ไม่สบายคือแบบว่านอนตะแคงเจ้าตัวก็เลยเป็นห่วงว่าน้องปลาจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อืม เออ ค่ะ อืม
ก็เลยขึ้นแคปชั่นถามแฟนๆว่าใครพอจะทราบไหมว่าต้องพาไปหาหมอที่ไหน
อ๋อ
คือเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็เอาจริงๆอดไม่ได้นะฮะที่จะยิ้มไปกับเธอด้วยจริงๆดูน่ารักแล้วก็อ่อนโยนนะ
ใช่
ธรรมชาติมากพี่
คือจริงๆอ่ะนอกจากปลาแล้วอย่างน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์อะไรก็ตามพี่อ้ำเขาก็แบบช่วยเหลือตลอดนะ
เนี่ยครับหน้าพี่อ้ำเลย เนี่ยหน้าพี่อ้ำเลยข้างใต้อะ
อย่างบ้านใครที่แบบหมาหายออกจากบ้านหรือว่าแบบประกาศแบบหมาหายอย่างเงี้ย
อืม
คือไอจีพี่อ้ำเขาจะมีแบบทำโดยเฉพาะขึ้นมาเพื่อแบบน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลย
ไม่ส่วนตัวผมมองว่า
เออ
หมากับน้องแมวยังพอเข้าใจแต่น้อยมากที่จะเห็นคนคุยกับปลาแล้วรู้เรื่อง <chuckles>
เอาจริงๆพี่ฝนเองเนี่ยก็คุยกับปลาคุยกับกิ้งกือคุยกับนกคุยกับทุกสรรพสัตว์บนโลกใบนี้คือเอาจริงๆนะถึงแม้ว่าเขาจะแบบไม่เข้าใจภาษาของเราเงี้ยแต่ว่าเขาจะสื่อสารกับเราได้ผ่านทางความรู้สึกของเราอะไรอย่างนี้เราเชื่อแบบนั้นนะพี่อ้ำก็คงคิดแบบเราเหมือนกันอะไรอย่างนี้
<laughs> อืม อืม เป็นคนรักสัตว์จริงๆเรียกว่าสัตว์ทุกชนิดนะฮะ
อืม เห็นไหมปลาเขาก็มาด้วยตามที่แบบพี่อ้ำเขาเรียกนะ
ปลารู้เรื่องอะ
เออ เขารู้เรื่องจริงๆเซนส์ไงมันเป็นเซนส์ที่แบบ
คือแสดงว่าต้องอยู่ด้วยกันมานาน
เขาจะมาจุ๊บเหรอ
คนกับสัตว์ถ้าเราแบบเรามีไมตรีต่อกันมีเมตตาต่อกันเขาจะสัมผัสได้
อืมนี่ก็ได้ใจคนรักสัตว์ไปเต็มๆเลยนะฮะ
เออ คนรักสัตว์ใช่ใช่
นอกจากสวยแล้วยังใจดีด้วย
คนสวยใจดีอันนี้ยกนิ้วให้เลยนะคะรักพี่อ้ำมาก
แล้วพี่คุยกับปลาบ้างไหมฮะ
ก็คุยบ้างชั้น 11อะค่ะที่ฟิตเนสอสมทก็จะมีพี่ปลาดุกตัวใหญ่ๆแล้วก็จะไปเรียกเขาเขาก็มาเหมือนกันนะคะ
<laughs> อืม ได้ครับพี่
อ่ะก็
ก็
ลองไปคุยดูนะคะน่ารักดี
โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้กลับไปคุยดู
ใช่มันก็จะอบอุ่นในใจเราเนี่ยแหละอ่ะ